สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับพี่ชาติ Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้พี่ชาติก็จะมารีวิวนะครับ เกมยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศนะครับ แข่งขันที่สนามกลางนะครับ สตาดิโอนมัสกี้ประเทศโปแลนด์นะครับ คู่ระหว่างบียาร์เรอัลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสถิติการพบกันทุกรายการนะครับ เมื่อวันที่ 26 เดือน 11 2008 นะครับบียาร์เรอัลเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ0-0 นะครับ แล้วก็ 18 เดือน 9 2008 นะครับแมนเชสเตอร์ก็เสมอกับบีเรอัลนะครับ0-0 นะครับ แล้วก็ 23 นะครับ เดือน 11 2005 นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอกับบีเรอัลนะครับ0-0 เหมือนเดิมนะครับ วันที่ 15 เดือน 9 2005 นะครับบียาร์เรอัลก็เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด0-0 นะครับ 4 นัดนะครับ ก็เสมอกันรวดเลยนะครับ ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับที่เจอกันนะครับ ผลงานโดยรวมนะครับของเจ้าบ้านนะครับบียาร์เรอัลนะครับ วันที่ 22 เดือน 5 2011 นะครับ แพ้ให้กับเรอัลมาดริดนะครับ2-1 นะครับ วันที่ 17 เดือน 5 2021 นะครับบียาร์เรอัลนะครับ ชนะเซบีย่าไป 4-0 นะครับ แล้วก็วันที่ 14 เดือน 5 2011 นะครับบีอาโดลิดนะครับ ก็แพ้ให้กับเซบีย่า0-2 นะครับ วันที่ 10 เดือน 5 2021 นะครับบียาร์เรอัลนะครับ แพ้ให้กับเซลตาบีโก้นะครับ2-4 นะครับ 5 นัดหลังสุดนะครับ มาให้ดูกันนะครับ ผลงานนะครับของทีมเยือนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็วันที่ 23 เดือน 5 2021 นะครับ ชนะวูฟแฮมตันนะครับ2-1 นะครับ วันที่ 19 เดือน 5 2021 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอกับฟูลแลมนะครับ1-1 นะครับ ในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับ วันที่ 14 เดือน 5 2021 นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ให้กับลิเวอร์พูลในศึกแดงเดือดนะครับ2-4 นะครับ วันที่ 12 เดือน 5 2021 นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ1-2 นะครับ วันที่ 9 เดือน 5 นะครับ ชนะแอสตันวิลล่านะครับ3-1 นะครับ นี่ก็เป็น 5 นัดหลังสุดนะครับของทั้ง 2 ทีมนะครับ สถิติล่าสุดนะครับ ก่อนหน้านี้ 5 เกมของเรือดำน้ำสีเหลืองนะครับเซบีย่านะครับไม่เสียประตู อยู่ 3 เกมด้วยกันนะครับ และอีก 2 เกมที่ชนะก็ไม่เสียประตูเลยนะครับ ถือว่าทรงบอลนะครับ ในลาลิก้ารักษาระดับ 7 เอาไว้ได้นะครับ ฝั่งทีมเยือนอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ในพรีเมียร์ลีกได้อันดับที่ 2 ไปแล้วนะครับ ที่ผ่านมา 5 เกมนะครับ ยังไม่เสียประตูอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ บียาร์เรอัลนะครับ ยิงประตูต่อเนื่อง และก่อนหน้าที่จะแพ้เรอัลมาดริดนะครับ ยังไม่พลาดเสียประตูเลยนะครับ กองหน้าถือว่าไว้ใจได้นะครับ ประสบการณ์ในระดับยุโรปนะครับ ไม่ได้เป็นรองโดยรวมนะครับ หลังๆได้ลุ้นตลอดนะครับ เกรงว่าเกมนี้นะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จะยืนระยะไม่ไหวนะครับ ขุมกำลังเป็นรองในด้านประสบการณ์เกมใหญ่นะครับ แบบนี้กดดันอยู่แล้วนะครับ และที่เจอกันมา 4 เกมนะครับ เสมอแบบไร้สกอร์ทั้งหมดนะครับ เกมนี้ไม่น่าไว้วางใจนะครับ เล่นสนามกลางอีกด้วย มีโอกาสออกมาเสมอสูงนะครับ ใน 90 นาทีนะครับ เรามาเช็คสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ บียาร์เรอัลนะครับ เกมนี้จะไม่มีเบเซนเต้ อิบาร่า ที่ยังมีอาการบาดเจ็บ ขณะที่เอลซูโคเซ่และฮวนฟอยนะครับ ต้องรอเช็คความฟิต แนวรับคาดว่าจะใช้ลาอูล อันบิโอ จับคู่กับเปาตอเรสนะครับ ส่วนแดนกลางนะครับนำทัพโดยเอเตียงกาปูประสานงานกับตานี่โปเรโคนะครับ ริมเส้น 2 ฝั่งมอยโกเมสนะครับกับมานูนะครับ โดยมีติเกรอสนะครับ คอยทำเกมรุกนะครับ โดยมีเคราดโมเรโนนะครับ และคาร์ลอสบักก้าเป็นคู่หัวหอกนะครับ ส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เกมนี้จะยังไม่มีฟิลโจนและก็อองโตนี่มาเซียลนะครับ ที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ ขณะที่แฮร์รี่แม็กควายนะครับ ต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ แนวรับนะครับคาดว่าที่จะได้ใช้งานนะครับวิกตอร์ ลินเลิฟนะครับจับคู่กับเอริกไบยี่นะครับ แดนกลางก็จะเป็นเฟสประสานงานกับสกอตแม็กทอมินีนะครับ แนวรุกก็จะใช้พอล ป็อกบานะครับ มาคัส รัชฟอร์ดนะครับ แล้วก็บรูโน่ ฟาร์นันเดสนะครับ คอยปั้นเกมอยู่ด้านหลังเอนิสัน คาวานี่นะครับ 11 ตัวจริงนะครับที่คาดว่าจะลงสนามของบียาร์เรอัลนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับก็จะมีลูสลี่นะครับกองหลังนะครับกาสปานะครับอัตบีโอนะครับตอเรสเปตาชานะครับกองกลางก็จะมีติเกรอส ปาเลโค กาปูโกเมสนะครับ แล้วก็กองหน้าก็โมเรโน่นะครับ แล้วก็บักก้านะครับ ส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงนะครับ ก็คือผู้รักษาประตูนะครับเดวิด เดเคอานะครับ กองหลังก็วานเบสซาก้า ไบยี่ ลินเลิฟ แล้วก็ลุคชอนะครับ กองกลางก็จะเป็นแม็กทอมิเนและก็เฟสนะครับ กองหน้านะครับ ก็จะเป็น แรดฟอร์ด แฟร์นันเดสนะครับ แล้วก็ป็อกบานะครับ โดยจะมี นิสสันคาวานี่นะครับ เป็นกองหน้าเป้านะครับ เอเมรี่ เคยนำทีมเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ ชนะมาได้แค่หนเดียวเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเป็นสถิติที่ไม่น่าดีเลยนะครับ ส่วนผลงานล่าสุดนะครับของทีม ก็เพิ่งจะแพ้ต่อเรอัลมาดริดในเกมปิดซีซั่น ทั้งที่ออกนำไปก่อนนะครับทำให้เป็นการแพ้หนแรกในรอบ 3 เกมเลยนะครับ ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ภายใต้การนำทีมของ โอเล่กุนนาโซชานะครับ ฝีมือในการคุมทีมในฐานะกุนซือในยามเจอกับทีมจากสเปนนั้นนะครับ ก็ถือว่า อยู่ในระดับที่น่าพอใจเท่านั้นนะครับ ส่วนผลงานล่าสุดนะครับ ก็เป็นการเอาชนะ วูฟแฮมตันนะครับ นัดปิดซีซั่นไปอย่างสวยงามนะครับ ถึงแม้ว่าทีมนั้นนะครับจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ ในเกมที่แล้วก็ตามนะครับ ที่ต้องเก็บตัวหลักๆนะครับ เอามาไว้ฟัดกับ เกมนี้นั่นเองนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จะเจองานยากเสมอนะครับ ในการเจอทีมอย่างเรือดำน้ำสีเหลืองเกมนี้คาดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่าคุณภาพจะดูเหนือกว่า นะครับ แต่ทว่าเอเมรี่นะครับ ซึ่งเป็นกุนซือที่ได้ขึ้นชื่อว่าในเรื่องของเกมนัดชิงดำกับรายการนี้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเกมนี้คาดว่าน่าจะออกมาเสมออย่างที่เคยเป็นมา ในเวลาปกติซะมากกว่านะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ในถ้วยยูโรปาลีกนะครับ ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับบียาร์เรอัลนะครับ ทีมไหนจะได้เป็นแชมป์บอลถ้วยนี้นะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ชาติได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ